สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสีภาพพี่น้องนะครับ มาเบิงนะครับ มาสำรวจงัวแต่ละตัวของเฮานะครับ ผมว่าอ่าเป็นจังใดมีพัฒนาการเป็นจังใดแน่แล้วนะครับ ผมก็จะให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับและก็ผมก็ต้องบอกก่อนเด้อครับว่าอ่าผลผลิตนะครับ ลูกงัวของเฮาทั้งหมดนะครับบ่ได้ใช้อ่าพ่อพันธุ์นอกหรือพ่อพันธุ์หลอดทั่วๆไปนะครับ คือเฮาใส่พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับเฮามีพ่อพันธุ์คุมฝูงอยู่สองตัวนะครับพี่น้องครับก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งผลงานของเอ่อพ่อพันธุ์คุมฝูงของเฮานะครับพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ เป็นพ่อพันธุ์บราห์มันเลื่อนลอยนะครับพี่น้องครับ ก็จะลูกตัวแม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง ทั้งหมดแล้วนะครับ ผมแต่ว่าเฮาบ่ได้จดเบอร์หรือตีเบอร์นะครับ ผมอ่านี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องมาเบิ่งผลผลิตนะครับของงัวนะครับอ่าผลผลิตของพ่อพันธุ์งัวนะครับ ที่อยู่ในฟาร์มเฮานะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผม ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเอ่อโอเคนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ผอมนิดนึงนะครับ เพราะว่าเลี้ยงลูกนะครับ ผมลูกก็ได้เดือนกว่านะครับ ผมก็เลยงัวตัวนี้นะครับ ก็เลยให้นมลูกนะครับ ผมก็เลยค่อนข้างที่จะผอมนะครับ ผมอ่านี่ครับพี่น้องครับมีการกินยาค่อนข้างที่จะดีนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่างัวของเฮานะครับเลี้ยงโดยใช้หญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมอ่าส่วนตัวนี้นะครับ ผมอ่าเป็นรุ่นที่สองนะครับ อันนี้คือรุ่นที่สองนะครับ ที่กำลังขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านไปแล้วเดือนกว่าๆนะครับ ผมก็รอลุ้นอยู่ว่ามันจะติดบ่นะครับ ผมอ่านี่ครับพี่น้องลองสังเกตเบิ่งนะครับ กล้ามเนื้อหนังนะครับก็ค่อนข้างที่จะหนานะครับแล้วก็โครงสร้างค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ผมอ่านี่ครับ อันนี้คือตัวที่สามนะครับ ผมนี่ครับอ่าพี่น้องลองสังเกตเบิ่งนะครับ ผม อันนี้คือเป็นงัว เอฟ หนึ่ง ทั้งหมดแล้วนะครับ ที่เขาอ่าใส่พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ ผลผลิตออกมาได้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ผม <coughs> อ่านี่แหละครับ ตัวที่สามส่วนตัวที่สี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับพี่น้องเบิ่งครับอ่านี่ครับอ่าก็ให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดีนะครับ ผม อันนี้คือเขาเลี้ยงโดยใช้หญ้านะครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลี้ยงใส่หญ้าครับใส่เฟี้ยงนะครับ ผมนี่ครับเฟี้ยงที่เขาอัดก้อนไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือรุ่นต่อๆมาแล้วนะครับ ก็จะตัวนี้นะครับได้สองเดือนนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะครับนี่ครับ เดือนกว่าก็มีครับ ตัวนี้ก็เดือนกว่านะครับ ตัวนี้น้อยนี่ครับ นี่นะครับพี่น้องครับลองสังเกตเบิ้งนะครับผมส่วนเดี๋ยวผมสิให้พี่น้องมาเบิ้งแม่บอกของฟาร์มเฮานะครับที่เฮาใส่ พวกนี้นะครับเป็นเป็นหลักนะครับ ก็จะเป็น หัวเป็นลูกกระทบนะครับ ผมนี่ครับเป็นลูกกระทบติดบราซิลมานะครับหูก็ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับ แต่ก็บ่ได้ยาวหลายนะครับ ผม นี่ครับเป็นแม่บอกที่เฮาใส่เป็นแม่พันธุ์นะครับ อ่าอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเฮามีความคิดว่านะครับเฮาอยากได้ส่วนสูงของ งัว ลูกกระทบติดบราซิลมานะครับผมแล้วก็เอามาผสมกับงัวบราห์มันที่มันมีโครงสร้างค่อนข้างที่จะใหญ่บวกกับกล้ามเนื้อค่อนข้างที่จะหลายนะครับ ลูกออกมานะครับ ก็เลย มีโครงสร้างค่อนข้างที่จะดีนะครับอันนี้คือผม แนวคิดของฟาร์มเฮาจะคิดแบบนี้แล้วก็บริหารจัดการแบบนี้ และก็ จะเลี้ยงงัวนะครับ โดยใช้หญ้านะครับที่เราปลูกไว้มีหลากหลายชนิดมากๆเลยนะครับว่าจะเป็นหญ้าในนะครับแพงโกล่านะครับหญ้าเนเปียไทยเขื่อนซุปเปอร์ดิฟ นะครับผมหญ้าดูซี่นะครับเนเปียหญ้าหวานอิสราเอลนะครับก็เลี้ยง หลากหลายชนิดเลยนะครับ ในการ ปลูกหญ้านะครับผมโอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อที่นี่กันเด้อครับคำนองถึงใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับขอบคุณครับ